จากคอมเมนต์ของน้องเพวานะครับให้คุกกี้แวมไพร์นะครับ vs คุกกี้ราสเบอร์รี่หน่อยนะครับจัดไปนะครับของน้องเขานะครับตั้งเป็นคุกกี้แวมไพร์นะส่วนของผมก็เอาราสเบอร์รี่นะครับมาสู้แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เอาเปรียบน้องเขานะครับของน้องเขาสมบัติตำราเลเวลสองเองนะครับผมจะใช้สมบัติอื่นนะครับแทนตำรานะผมจะใช้เป็นแว่นตาแล้วกันนะครับ ส่วนราสเบอร์รี่ของผมสี่ดาวนะครับเลเวลหกสิบนะส่วนฝั่งน้องเขาแวมไพร์ห้าดาวนะครับเลเวลหกสิบนะครับ ส่วนท็อปปิ้งที่ใส่นะครับของราสเบอร์รี่นะผมก็จะจัดใส่มั่วๆแล้วกันนะครับ ผมจะใส่เป็นแบบนี้ครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะ
속 도와 기 품, 이 제 너와 나 의 검 술의 차례야.
ส่วนรับรองนี่ผมก็ใส่มั่วๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับราสเบอร์รี่สี่ดาวนะครับ vs แวมไพร์ห้าดาวนะครับ แบบไหนจะโหดกว่านะ
A few moments later.
가문의 명예를 걸고
มาถึงราสเบอร์รี่ของผมเปิดก่อนนะครับ
승 부는 끝
นี่ครับข้อดีของราสเบอร์รี่นะครับมันจะลดพลังโจมตีนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานสามวินะสมมุติพลังแวมไพร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนผมลด damage ไปพลังก็เหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการโจมตีผมนะ นี่ครับ <laughs> แล้วก็แว่นตาด้วยนะครับเพิ่มเลือดนะโอเคแวมไพร์ปลิวไปแล้วนะครับ อ่ะของผมจิ้มไปนี่ <laughs> damage แรงมาก โอเค
깔끔한 승부였 어.
อ่ารอบแรกนี่ผมชนะนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ เหมือนว่าแวมไพร์ damage เยอะกว่าผมหนึ่งแสนนะครับ แต่ skill ของผมน่าจะดีกว่านะครับ
Two thousand years later.
ลองดูรอบที่สองนะครับสมบัติไอ้แว่นตามันโกงไปนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นสมบัติธรรมดาแล้วกันนะครับสมบัติเหรียญนะ
누가 더 강한지 겨뤄 볼래?
มาดูกันนะครับประลองรอบนี้ ราสเบอร์รี่เปิดก่อนครับต่อด้วยแวมไพร์สวยครับถ้าผมเปิดก่อนนี้โอกาสชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าจะลด damage ฝ่ายตรงข้ามนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่าแวมไพร์เขากัดครับอ่ะผมก็จิ้มตามไปสวย <laughs> ตอนจิ้มนี่มีเหรียญด้วยนะครับสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ <laughs> มีเหรียญได้สองเหรียญด้วยนะอ่ะได้เหรียญมาอีกแล้ว ได้เป็นหกเหรียญนะครับ มัน drop เหรียญด้วยนะครับ
설마 내가 질 거라고 생각한 거야?
อ่ะ ก็ผมว่าราสเบอร์รี่นะครับถ้าเปิดก่อนนะครับโหดกว่าแวมไพร์แน่นอนนะครับใครอยากให้ผมไปสู้แบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะขอเป็นเพื่อนในรายชื่อแล้วกันนะครับเลเวลคุกกี้ก็ขอเลเวลหกสิบนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรมากมายนะครับเพราะว่าเกมอัปเดตช้ามาก โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ